นี่คือโอกาสในการสร้างรายได้และการขยายตัวเติบโตทางธุรกิจของทุกคนเลยค่ะ เพราะโครงการช็อปใช้แชร์รับรายได้โดยบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนได้ลงทุนเปิดสาขาประเทศที่ 8 แล้วนะคะ ก็คือประเทศฟิลิปปินส์ โดยที่บริษัทลงทุนให้ 100% นะคะ เราเพิ่งมี Grand Opening ไปเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ที่ Centris Walk Community Mall ที่มีผู้คนสัญจรมาก ซึ่งสาขานี้มีพื้นที่ถึง 300 ตารางเมตร มีส่วนที่เป็นคาเฟ่ให้ทุกคนสามารถเข้ามานั่งคุยธุรกิจได้ มีพื้นที่สำหรับ Pick and Place จำหน่ายสินค้า มีพื้นที่ที่เป็นห้องประชุมรองรับได้ถึง 80 คนเลยทีเดียว โดยที่บริษัทลงทุนให้ 100% นักธุรกิจไม่ต้องลงทุนเลย ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจที่ลงทุนต่ำไม่มีความเสี่ยงและมีโอกาสเติบโตง่าย สามารถขยายธุรกิจไปถึงต่างประเทศได้ โอกาสนี้เป็นของทุกท่านค่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสกลายเป็นอากาศ โครงการช็อปใช้แชร์รับรายได้